ค่ะ ฝนนิตยาสังออนดีค่ะ มาจากทีมสี่สิงห์บุรพาค่ะ ผู้เปิดโอกาสคือพี่โยมงคลสำเร็จกิจค่ะ คือฝนเข้ามาในไลออนมอลล์ประทับใจตัวนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าทำให้ชีวิตครอบครัวฝนดีขึ้นจากที่แบบว่า คือมีปัญหาเกี่ยวกับการหลับนอนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือก่อน
อ่ะเดี๋ยวไอ้มีปัญหาการหลับนอนเนี่ยคือเขาไม่เคลียร์ไงพี่ไม่เคลียร์นอนไม่หลับหรือว่าอะไรเอาให้มันชัดๆว่าพวกเราคืองงใช่ไหมมีปัญหาการหลับนอนอะไรประมาณนี้ มันนอนไม่หลับหรือมันอะไรให้ชัดๆ
ค่ะก็คือก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าเราคือมีแฟนอายุน้อยกว่าแต่ว่าฝนเนี่ยอายุ 48 ปีแล้วก็ถือว่าคือเข้าวัยทองแล้วค่ะ คือพอได้เจอสินค้านี้ฝนเลยทานตอนที่แรกเลยนะฝนทานวันละกล่อง
วันละกล่องเลยนะ
วันละกล่องเลยฝนทานที่แรกแล้วพอทานที่แรกแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าต้องชวนแฟนเข้าห้อง หลังจากนั้นฝนก็ประทับใจเรื่อยมาแล้วก็ทานทีนี้มีอยู่มาวันหนึ่งค่ะก่อนที่ฝนจะไปทำงานกับพี่โยค่ะคือจะไปจัดเฮาส์ทีนี้ฝนรู้สึกปวดท้อง มันปวดลงข้างล่างปวดจืดเหมือนว่าเราแบบรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วเหมือนว่าเป็นอะไรสักอย่างตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร ตอนแรกก็ทีนี้ก็เลยพอไปทำงานปุ๊บถึงรู้ว่า มันมี ช่วงวัยทองอ่ะมันจะมีเลือดออกเป็นก้อนดำๆอะค่ะ หลุดออกมา ตอนหลังจากที่เราปวดอ่ะปวดจืดได้ประมาณ2 วัน ปวดแบบ แรงมากแบบตัวโก่งเลยค่ะ พอหลุดออกมาแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยทำไมโล่ง แต่วันนั้นน่ะก็ถือคอลิเดย์ไปนะคะไปทำงานถือคอลิเดย์ไปเป็นกล่องก็กินนะทั้งวันน่ะไปเจอทีมงานก็แบ่งให้ทีมงานกินคือประทับใจตัวคอลิเดย์เนี่ยมากค่ะ แล้วจากที่แบบว่าเรา หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าแฟนเราเขาก็บอกเราเหมือนเราดีขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆอย่างในการ
ยังไงไอ้ ดีเนี่ยยังไง เฮ้ยไหนผัวอยู่ไหมผัวอยู่ไหม อยู่ไหมเนี่ยสามีอยู่ไหนสามี เรียกมาหน่อยเนี่ยคำว่าดีดียังไง เอาชัดๆได้ไหมพี่ฝนธรรมดาเราพูดได้หนักกว่านี้นะ
ค่ะก็คือแบบว่ามันคือจากที่ว่าเราแบบพอเขามาสะกิดเราแต่ก่อนเราไม่รู้สึกอะไรเลยแบบว่าอย่ามายุ่งกับฉันอะไรเงี้ยแต่พอเรากินตัวเขาเดไปเนี่ยต้องสะกิดเขาแต่ทีนี้บางทีเราไม่ได้บอกเขาเรามีความรู้สึกนะแต่บางทีเราไม่กล้าบอกเขาก็บอกทำไมไม่บอกไม่สะกิดเขาอะไรอย่างเงี้ย
สรุปแล้วหลังจากทานโคลเดย์ไปแล้วรู้สึกชีวิตคู่มีความสุขไหม
ใช่ค่ะชีวิตคู่มีความสุข
อืม
ครอบครัวมีความสุขตอนนี้คือประทับใจฮอลิเดย์มากค่ะอันนี้ค่ะ
อืม อืมอืมคุณเชื่อผมไหม เขาก็ทำงานนอกมานะปรากฏว่าก่อนหน้านั้นผัวไม่เคยตาม ไปไหนมาไหนทำงานที่ไหนผัวไม่เคยตามแต่เดี๋ยวนี้ครับไม่ว่าจะไปงานไหนผัวตามต้อยต้อยต้อยเลย จริงไหม
จริงค่ะ
เออโอเคขอบคุณที่ฝนครับผมคร
ค่ะขอบัคุณค่ะ
บ